Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
ดับเบิลยู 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 ดอทโบด็อกแปดแปดแปด ดอท คอม โบนัสสมัครใหม่จุใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โบด็อกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบเจ็ด ปี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับผมกับรายการRakball
ครับผม
Liveนะครับผมวันนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มีนาเรามาที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนดีกว่านะครับผมเยอะแยะมากมายเลยเรามาเริ่มต้นที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้นะครับผมเริ่มต้นที่โบตัน
ครับ อ่า
นะครับผมก็เอาชนะทางด้านของควีนปาร์คเรนเจอร์อีกแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งและอีกคู่หนึ่งครับแอสตันวิลล่าผมก็เฉือนชนะฟูแล่มไป หนึ่งศูนย์ นี่ยิงตอนทดเวลาด้วยนะครับผมจะทำท่าจะเสมอกันอยู่แล้วและอีกคู่หนึ่งครับเชลซีชนะแล้วครับอีกแล้ว
ครับ
<laughs> ชนะ
สองนัดติด
สองนัดติดไม่เสียประตูด้วยอ่าผมชนะสโต๊ค
ครับเป็น
หนึ่งศูนย์
เป็นงานแรกในการประเดิมคุมทีมในเกมลีกของ
มาติโอ
มาติโอดิมาติโอ
อ่ะฮะ ก็ถือว่าเล่นก็พอใช้ได้ยังไม่ถึงกับดีมากนะครับผมแต่ก็ต้องจับตาดูต่อไป
อ่า ก็ อืมปายิงฉลองวันเกิดแล้วก็ประตูที่หนึ่งร้อยของเขาพอดี
มี หนึ่งร้อยใช่แล้วก็เป็นหนึ่งร้อยเป็นคนแรกของนักเตะแอฟริกาใช่ที่ยิงครบหนึ่งร้อยลูกด้วย
แอฟริกาอืม ในพรีเมียร์
ใช่นะครับผมและอีกคู่หนึ่งครับซันเดอร์แลนด์ กลับมาแล้วครับชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์นะครับผม
เมื่อวานเราก็บอกแล้วว่า
นะ
น่าระวังแมวดำระวังแมวดำมันจะขย้ำหงเอา
ใช่ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ฟอร์มเริ่มกลับกลับไปกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่า
กลับไปที่เราเดิม ครับผม เคย
<laughs> นะ
ชนะใครก็ชนะได้แต่ทีมเล็กๆผมไม่
เคยไป นะ
<laughs> อะไรเงี้ยขอทีมใหญ่ๆพอ
<laughs> อ่ะ นะครับผมอีกคู่หนึ่งครับวูฟแฮมตันนะครับผมสถานการณ์นี้ก็ย่ำแย่เหมือนกันผมแพ้แบล็กเบิร์นไปศูนย์ประตูต่อสอง
อ่า ครับ
นะครับผมและคู่ดึกครับเอเวอร์ตันครับทำให้เรายิ้มได้ครับ
อืมสมพร
ชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผม
อืมตบมือให้ครับตบมือให้
อ่า <laughs> วันนี้เราก็เชียร์
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาร์เซนอลเตะ
เอ่อนิวคาสเซิลวันนี้เราเชียร์นิวคาสเซิลนะ
นิวคาสเซิลวันพรุ่งนี้เตะวันจันทร์เตะ
เอาวันจันทร์วันจันทร์อืมเราเชียร์นิวคาสเซิลนะ
อาร์เซนอลกับนิวคาสเซิล
<laughs> นะโอเคแล้วมาที่ผลฟุตบอล
อ่า วันนี้เราก็ลุ้นให้สองทีมยักษ์ใหญ่เขาสะดุดเหมือนกันจะได้อย่าอย่าอย่ารีบหนีกันไปไหนเรารอกันก่อน
โอ้ อ๋อ แต่แชมป์เราไม่ได้หวังแล้วนะ
เออ แต่อยากให้เรารอกันก่อน
แต่ยากที่จะสะดุดกันนะสองทีมนั้น
เออ
อ่าโอเคเรามาที่บุนเดสลีกาครับเมื่อคืนนี้ก็มีการทำประตูเยอะมากด้วยกันนะผมเรามาเริ่มที่
บาบาเยิร์นมันแค้นอะไรมาป่ะ
บาเยิร์นมิวนิก
มันแค้นมาจากไหน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะ
อ่านั่น
แค้นอะไรหรือเปล่าก็ถล่ม เอ่อฮอฟเฟนไฮไปเจ็ดประตูต่อหนึ่ง
อ๋อ เกมลีกงวดก่อนเขาแพ้ไง
ใช่
เอออ่านั่น
ใช่แล้วก็เป็นทางด้านโกเมสทำแฮตทริกด้วย
โอ้
เราเบนสองลูกอีกโหยิงกันสลุดเลย
ครับ มันเลย
นี่นี่นี่ไม่
มัน
นำเจ็ดศูนย์นะ
ยิงมันอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ
<laughs> นำเจ็ดศูนย์นี่แบบว่า ให้ตามนี่ยิงปลอบใจนาทีแปดสิบห้าลูกนึง
เออ เอาเอาเดี๋ยวกินไข่ต้มไม่ไม่ดูดีเอาเอาไปเลยอ่าสกัดเข้าประตูเองเออ
<laughs> รู้สึกว่าลูกที่ที่ได้ลูกหนึ่งลูกนี้ทำเข้าประตูตัวเองด้วยนะเขาไม่ได้ทำ
ก็ชนะไป เจ็ดหนึ่ง ครับบาเยิร์นมิวนิกครับผมแล้วก็ไมน์ครับชนะเนิร์นแบกไปสองประตูหนึ่งโคโลชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน
อ่า
หนึ่งศูนย์ นะครับผมแล้วก็โวล์ฟบวกชนะเลเวอร์คูเซ่น สามสอง นะครับผมกัดบักเสมอไฟบวก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็อาร์บวกเสมอดอร์ทมุนด์ ศูนย์ศูนย์ นะครับผมแล้วก็มาที่กาโชเซียเมื่อคืนครับมีหนึ่งคู่ด้วยกันก็เป็นทางด้านปาเรโมแพ้ทางด้านโรม่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของลาลิกาสเปนครับเมื่อคืนนี้ครับผมมีด้วยกันสี่คู่ด้วยกันครับมีทางด้าน
ครับ
กีคอนนะครับผมชนะซีบียาไป หนึ่งศูนย์ นะครับผมเรอัลโซซิดัดชนะลีซาราโกซาไป สามศูนย์ มาลาก้าชนะเลบันเต้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นทางด้านของรีเบติสแพ้รีมาดริดไปสองต่อสามมาดริดชนะอีกแล้วโดยการทำประตูของโรนัลโดสองลูกเลยนะคนเก่งอยู่ที่ไหนก็เก่ง
ครับอยู่ไหนก็เทพอืมไปไหนก็เทพ
อ่า ใช่วันนี้ก็เป็นความกดดันของบาร์ซ่าต่อไปครับคืนนี้อ่ามากันที่
ครับผม ข่าว
ข่าวคราวของเชลซีแล้ว
ข่าวเกี่ยวกับสิงห์บลูนะครับก็เป็น หลังจากที่เล่าความหน่อยว่าสิงห์บลูพยายามที่จะขอไปสร้างสนามแห่งที่แห่งใหม่
อ่า อืมเพื่อให้ใหญ่กว่าเดิมด้วย
เพื่อให้ เพื่อให้ขยายพื้นที่นั่งได้ได้ถึง หกหมื่น ที่นั่ง
โอ
จากเดิมมีแค่
้
สี่หมื่นสองพัน กว่าที่นั่งเอง
อืม
ก็ล่าสุดนะครับสภาเขต แฮมเมอร์แฮมเมอร์สมิธและฟูลแลมนะครับก็มีมติออกมาว่า ไม่อนุญาตให้ย้ายสนามก็ให้ใช้สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไป
อืม ไป
แต่ให้มีการปรับปรุงขยายเพิ่มที่นั่งได้
อืม
อยากจะเพิ่มเป็น หกหมื่น ที่นั่งก็โอเคตามนั้น
อืม
แต่ให้ย้ายไปสร้างที่อื่นไม่ได้
อืม
ทางมุมของสิงห์บลูเขาก็มองอีกมุมนึงว่าทำไมอาร์เซนอลเขาทำได้ล่ะหลังจากที่อาร์เซนอลเขาเขาเขาใช้ไฮบิวรี่นะ
อ่า ใช่มาเป็นเอมิเรต
มาเป็นเอมิเรตสเตเดียมบรรจุ
ที่หนึ่งด้วย
ย้ายไปอีกที่นึง
อืม
ซึ่งห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรจากไฮบิวรี่เออก็บรรจุได้
อืม อืม
หกหมื่น คนในปีสองพันหก
อืม
นะ
อืม
แล้วก็ไฮบิวรี่ที่เขาอยู่บรรจุได้ สามหมื่นแปดพัน ที่นั่ง
อืม
อืมก็เลยมองต่างมุมกันมันเป็นความขลังมาแล้วมันนึงว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์มันขลังมาแล้วอ่ะ
อืมแต่ฟอร์ด อ่าฮะก็
อ่า
อย่างน้อยก็ต้องถ้าไม่ได้ก็ต้องขยับขยายดีกว่าเนอะผมว่าถ้าย้ายไปอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะอย่างน้อยแฟนบอลบางคนก็ไม่ไม่ยอมเหมือนกัน
อ่า ไม่ไม่ยอมเหมือนกันถ้าจะเป็นชื่อสนามก็ยังไม่ยอมอยู่แล้ว
ใช่นะครับผมอย่าทำมันให้มันขลังเลยดูอย่างอาร์เซนอลนะครับเปลี่ยนเป็นไฮ
เออ
<laughs> เอมิเรตสเตเดียม ไม่ได้แชมป์เลย <laughs> นะเพราะฉะนั้นเชลซีก็อย่าเลย
อ่ะ ครับไปที่ข่าวของคุณ
โอเค อ่าเรามีมาที่ข่าวฟุตบอลไทยบ้างทีนี้เรามาที่ทีมน้องใหม่ครับอย่างราชบุรีมิตรผล
ปักกี้ครับ
เอฟ ซี ครับผมทีมน้องใหม่จากดิวิชั่นหนึ่งแต่นักเตะนี่ไม่ใหม่เลยนะนักเตะดังๆเยอะแยะมากมายเลยก็ทำการเปิดตัวสโมสรไปเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้รับเกิด
ครับ
ทุนสนับสนุนจากมิตรผลน้ำตาลมิตรผลเองสามสิบล้านบาทในการทำทีมสู้ดิวิชั่นหนึ่งนะครับผมมีเซอร์ไพรส์ในงานครับ
อาศัยช่วงนี้เลย
ใช่แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ในงานก็คือนายทวารของทางด้าน
เออ
เอ่อราชบุรีนะผมก็คือนาราธิปพันพร้อมถ้าถ้าคุณแบบคุณคุณชื่อก็คือเป็นนายทวารเก่าของอาร์มี่ยูไนเต็ดนี่เองก็ย้ายมาอยู่กับทางด้านราชบุรีแล้วใช้อาศัยช่วงนี้ครับกลางสนามฟุตบอลในการเปิดตัว
อ่า อ่า ไม่ต้องไม่ต้องไป ขอสื่อมาสัมภาษณ์อะไรครับอ่า
นะ จากสักขีพยาน สี่พัน กว่าคนคุกเข่า
ลงสื่ออีก
ใช่คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานเลยโอ้โห แบบ
มีช่อดอกไม้ด้วยเนี่ย
ใช่บรรยากาศนี่แบบว่าทุกคนตบมือแฟนนี่ยิ้มเลยใช่โอ้โหเป็นใครก็อิจฉาครับนะคบหาดูใจกันมาห้าปีแล้วผมก็ท่านอาทิตย์ก็บอกว่าก็อาจจะแต่งปลายปีนี้แน่นอนนะครับผมตอนนี้ว่าแพ้ใจเขาแล้วแบบว่าศึกษาดูใจแล้วเขาคือคนที่ใช่
หวานชื่น อิจฉากันเป็นแถว เป็นคน อืมปลายปีนี้ ใช่เล
ใช่แล้วเขาก็ให้กำลังใจเขาตลอดนะครับผมนี่
ย ครับเป็นคนที่ดูแลและเข้าใจกันมาตลอดอ่า
นะ ฟอร์มปีนี้อาจจะเหนียวหนึบขึ้นมากนะ นะแล้วจับตาดูกันไป
<laughs> อ่ะพอพอแต่งปุ๊บจะปั๊มลูกเลยหรือเปล่านี่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
อ่าผมก็ขอแสดงความยินดีกับนราธิปด้วยนะครับผมอ่าแล้วมาที่ความพร้อมของคืนของวันนี้เย็นนี้ครับสำหรับฟุตบอลถ้วยกอ
ครับ อ่ะ ฟุตบอล ถ้วยก่อน
อ่าได้ของบุรีรัมย์กับชลบุรี
ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่
ในฝึกฟุตกอ ใช่ผมก่อนที่ก่อนที่จะเตะกันวันนี้เรามีข่าวดีของด้านชลบุรีก่อนนะครับผมเพราะว่าชลบุรีล่าสุดตอนนี้คือคว้าสองนักเตะมานะครับผมด้วยกันก็คือเป็นนักเตะทางด้านของทีมชาติ
อ่า
เอ่อโกโต นะครับหนึ่งตัวนะครับเป็นกองหน้าคือทางโทมัส
เออ
เดลองซี่เดลเอ่อถ้าอ่านไม่ผิดนะครับเดลองซี่เป็นเอ่ออดีต อยู่อยู่ในโตโกทีมชาติฟุตบอลโลกปีสองพันหกด้วย
อ่าของเกาหลีใต้
อ่าอีกคนหนึ่งเกาหลีใต้ครับอันนี้ของของโตโก
อ้าว ของโตโก
อ่าฮะเป็นศูนย์หน้าอีกตัวหนึ่งครับเป็นกองกลางชาวเกาหลีใต้ครับชื่อซอนควานจิน
โอ้
นะครับผม
อันนี้ดีกรี ดีกรีนะแข้งนี้ไปเล่นฟุตบอลโลกเลยเนี่ย่
อดีต ใช เล่นฟุตบอลโลกของเกาหลีใต้มาแล้วแล้วก็แถมยังเคยได้คว้าแชมป์
โอ้โห
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วยปี สองพันสิบ
อืม
กับทีม ซองนำอันวา
อ่านยากเหลือเกินครับ
ทีมอ่านยากมากนะครับผมก็คือ
ครับผม ซ้อมนำมา
ซองนำอ่ะซองนำอ่ะอ่ะนะครับผมก็คือคว้าแชมป์มาแล้วแต่ทางด้านของเอ่อทางด้านของ
อ่าซ้อมนำ
เอ่อนักเตะเกาหลีใต้คนนี้อาจจะเอ่อไม่ได้เล่นในไทยพรีเมียร์ลีกนะครับผมเพราะว่าต้องมาทดสอบความฟิตเยอะๆแต่อาจได้ลงบอลถ้วย
อ่า อ่า ครับผม
นะครับผมเพราะว่าความฟิตเขายังไม่เต็มร้อยนะครับผมก็จะเป็นข่าวดีของชลบุรีนะผมที่การเสริมทัพนักเตะขึ้นมาในวันนี้แต่ก็ความพร้อมของวันนี้ครับทั้งสองทีมนี้บอกว่าพร้อมพร้อมสุดๆแน่นอนทางด้านของบุรีรัมย์ก็บอกว่าขอห้าแชมป์
ครับผม อ่า สุด
นะสี่แชมป์มาแล้วขอสร้างประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยห้าแชมป์กันไปเลย
ๆอืม เรียกว่า ชิงแชมป์ประเดิมล้างไว้ก่อนเลย
ใช่นะครับผม
ในฤดูกาลหน้าเออ
อือฮึทางด้าน
ทางชลบุรีเขาก็ไม่ยอมเขาก็บอกว่า
ใช่
อยากจะเอาแชมป์แรกเปิดศักราชฤดูกาลใหม่เลย
อ่า ใช่แล้วเขาบอกขอซิลแชมป์เนี่ยเป็นสมัยที่สี่ด้วยว่าปีแรกเขาก็ได้อ่าปีนี้เขาบอกเขาก็ขอรักษาแชมป์
เออ อ่า อ่า อ่า
อ่าเป็นสมัยที่สี่ด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ความพร้อมทั้งสองทีมก็คือพร้อมมากเพราะว่าทางด้านของบุรีรัมย์ก็สองแฟงเป็นคนล่าตะข่ายเลยนะครับผมก็นำทีมแล้วก็พูดง่ายๆว่า
ครับ ครับ
full team ทั้งคู่ทางด้านชลบุรีก็พี่ภพกับลูดู
อ่า อืม
อ่ะฮะก็พี่ภพกับลูดูก็
ผลงานล่าสุดดูแล้ว
นะ
บุรีรัมย์เป็นต่อเพราะว่าเขาชนะ
อ่า
มาแล้วก็ส่วนชลบุรีไปแพ้มา
ใช่
อืมในเกม เอ เอฟ ซี
อ่าแต่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมวันนี้เพราะแมตช์เดียว
ครับลูกกลมๆตัดสินกันเดียว
นะครับผมตัดสินแมตช์ศักดิ์ศรี
ตัดตัดสินแชมป์กัน
นะ
นัดเดียว
นะแมตช์ศักดิ์ศรีมันเป็นถือว่าเป็นบอลถ้วยการกุศลก็จริงแต่ศักดิ์ศรี
อ่า ครับ
นะครับผมวันนี้ยังไงก็ติดตามชมกันได้เหมือนกันนะครับผมถ้าใครไปที่สนามฟุตบอลก็ ไปตั้งแต่ตอนนี้บ่ายๆเลยนะครับผมก็
ครับที่ไหนครับ
ฟุตบอลที่สนามศุภชลาศัยนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อย สองร้อยแล้วก็ห้าร้อยบาท
อ่า
นะครับผมแล้วก็เปิดประตูตั้งแต่บ่ายสามแต่บอลจะเริ่มเตะห้าโมงเย็นถ้าใครไม่ได้ไปชมก็
ชมฟรี
ช่องเก้า ช่องเก้านะครับผม
มีให้ฟรี
มีให้ฟรีดูกันได้ครับผมยังไงก็ไปให้กำลังใจแฟนบอลกันเยอะๆมาครับผมให้กำลังบอกได้เลยว่าฟุตบอล
ครับผม บอกได้เลยว่า
แมตช์นี้มัน
รถบัสของบุรีรัมย์มาเต็มพิกัดแน่ครับ
มันแน่นอนนะผมและแล้วอาทิตย์หน้าก็ไทยพรีเมียร์ลีกก็เปิดแล้วด้วย
ครับผม
นะครับผมอ่า
อ่ะ มาปิดท้ายที่โปรแกรมดีกว่าครับโปรแกรมวันนี้ก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะกันสามคู่สามสนามนะครับก็มีนี่เลย ทั้งจ่าฝูงและรองจ่าฝูงเตะพร้อมกันในวันนี้นะครับแต่เตะกัน
อ่า โอ้
คู่แข่งไม่ใช่เตะคู่เดียวกันนะครับเตะคนละคู่อ่าแต่เวลาเดียวกัน
แต่เวลาเดียวกัน ครับผมสามทุ่ม
ก็ สามทุ่มนี้เลยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะออกจ่าฝูงนะครับจะออกไปเยือนสวอนซีหงขาวนะครับก็
อืม ถือว่าเป็นงานยากของแมนซิตี้เหมือนกันเพราะว่าสวอนซีเล่นในบ้านดีนะ
ก็ เล่นในบ้านดีครับใครที่ว่าเก่งๆไปต้องคารวะให้ <laughs> เพราะว่า
อืม ถ้าชนะก็คงชนะไม่เยอะอ่ะ
ครับผม
อืม
ก็ระวัง สกอตซินแคร์ไว้ดีๆนะครับเด็กสิงห์บูจะยิง
นะ ต้องจับตาดูกันไป
<laughs> ครับส่วนคู่หน้าแมนซิตี้คาดว่าจะเป็นคุณอาเกโรกับบาโลเตลลี่ที่น่ะ
อืม เตเวสได้ลงไหม
เปเบสคงเป็นผู้ชมไปก่อนครับใจเย็นครับใจเย็น
ไว้เจอแมนยู
อ่าแล้วส่วนที่หายไปผมไม่เข้าใจว่าเขาจะ drop ไว้ทำไมเอดิน
<laughs>
เซโก้
ก็เขาผัดกันเล่นผัดกันใช้ไงกองหน้าเยอะ
อืม
ใครลงมาก็ยิงปล่อยเขาเถอะ
ผมผมสงสารเอดินเซโก้แล้วตอนนี้เขาไม่ค่อยเดินลงเลยนะ
อ๋อ แต่เขาได้ลงมาก็ยังได้ยิงอ่ะไม่ได้ลงบ่อยๆเหมือนตอนเลยแล้วไม่ได้ยิง
อ่ะ <laughs> อ่ะไปอีกคู่ดีกว่าผ่านผ่าน
<laughs> อ่าโอเคต่อไป
ผ่านครับแม่ไปอีกคู่ครับแมนยูไนเต็ดครับได้เล่นในบ้านเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเจอกับเวสต์บรอมวิช
อ่า อ่าเวสบอมบีดนะอันนี้ก็ถือว่า
ไม่หมูกันไม่ง่าย
ไม่หมู่เหมือนกันเพราะเวสบอมก็ชนะมาสองนัดนะ
อ่า
โอ้ก็ถือว่าฟอร์มแรง
ชนะสิงห์บลูมาแล้วด้วยอ่า
ใช่แล้วก็ล่าสุดนี้เพิ่งชนะใครมานะเมื่อนัดที่แล้ว
อ่าอันนั้นนี่เป็นสิงห์บลูไม่ใช่ครับที่ชนะที่คณะล่าสุดอ่า
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็โดนไล่ออกไป
ก็โดนโบอาร์ตไล่ออก <laughs> เออ
เวสบอมใช่ก็ถือว่า ผลงานดีแล้วก็ก่อนหน้านั้นคือถล่มซันเดอร์แลนด์มาแล้วก็มาชนะเชลซีอีกโอ้โหถือว่าฟอร์มแรง
ระวัง อ่า สิงห์บลูอ่า ก็ระวังโอเดมวิงกี้ไว้ครับเพราะเพิ่งคว้านักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์
อืม อืมคู่นี้มีสิทธิ์เสมอกันได้ด้วยนะ
อ่าครับผม
อืม
อ่ะผลออกมายังไงก็ผมก็ภูมิใจครับ เอาไปที่ฟุตบอลอะไรอีกคู่ครับเดี๋ยวอีกคู่นึงอีกคู่นึงห้าทุ่มตรงเลยนะครับนอริชซิตี้เจอกับวีแกนเอธเลติกนะครับ
คู่หนึ่งคู่หนึ่ง ครับผม อ่า
ไปที่โปรแกรมฟุตบอลกันโซเซนานะครับก็มีเอซีมิลานเจอกับเลสเซ่นะครับเจนัวเจอกับยูเวนตุสลาซิโอเจอกับโนโบโลญญาเซเซนาเจอกับเซียนาอาตาลันตาเจอกับปาม่าคาตาเนียพบฟิออเรนติน่าและโนวาร่าเจอกับอูดิเนเซ่นะครับโปรแกรมลาลิก้าบุนเดสลาลิก้าเยอรมันนะครับก็มีสองคู่นะครับวันนี้ซาเก้ซูซีเจอกับฮัมบูร์กนะครับแล้วก็และอีกคู่ครับเบอร์เมนพบฮันโนเวอร์อ่าไปที่โปรแกรมลาลาลิก้าสเปน
เงิน เบเมน อ่าครับผม
อ่าคุณใครฟังไปผมเบเฟนนะครับ
เบอร์เมนเบอร์เมน
เบอร์เมนเออ
เบเมน
ครับผมอ่ะ
โอเค
ไปที่โปรแกรมลาลิก้าสเปนนะครับอ่าอาร์ติโกมาดริดเจอกับกรานาดา
ครับ ครับผม
บาเลนเซียเจอกับมายอร์กาและลาซิงเจอกับบาร์เซโลนานะครับ
อ่าฮะ
บาร์เซโลนาต้องชนะเท่านั้นนะครับตอนนี้
โอ้ผมว่าโดนผมว่าบาร์เซโลนายิงเยอะอะ
อ่า
ลาซิ่งซันเทเด
ตอนนี้เมื่อเมื่อคืนเรอัลมาดริดชนะไปก็ทำให้แต้มทิ้งห่างเป็นสิบสามแต้มแล้ว
สิบสาม
ครับผมถ้าถ้าบาร์ซ่า
ก็เหลือสิบหรือเปล่า
ถ้าบาร์ซ่าจะชนะก็ต้องเหลือสิบแต้มเหมือนเดิมอ่า
อ่าแต่ถ้าบาร์ซ่าสนุกก็
แพ้ก็สิบสามแต้มนะครับ
ยกแชมป์เลยครับ
<laughs> ยอมครับยอมครับ
อ่าอีกสองคู่ครับ
เอสปันยอเจอกับลาบายาเกบาเยกาโนครับผมแล้วก็โอซาซูน่าเจอกับแอตเลติกบินเบา
ยากาโน่ครับผม เราโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
อ่าที่ไปปรับที่ไปล้มผีมาในโอลด์แทรฟฟอร์ด
<laughs> ได้ใจได้ใจ
อ่า
นะครับผม
อ่ะพรุ่งนี้เราก็จะคาดผลบอลที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้มารายงานให้ทราบกันต่อไปพร้อมกับข่าวคราวที่เกิดขึ้นมานำเสนอนะครับวันนี้ของพอเนี่ยนะครับพบกันใหม่กับรายการRakball Live สวัสดีครับ
อ่า ครับผม Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.